ชาโลม ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านอีกครั้งในเช้าวันใหม่ พี่น้องครับ ถ้าวันนี้เงิน ในบัญชีของพี่น้อง ไม่สามารถเบิกถอนมาใช้ได้ รถยนต์ ไม่สามารถสตาร์ทติด เครื่องมือสื่อสารทุกชิ้น ไม่สามารถ ใช้การได้ พี่น้องจะยังคงสะสมเงิน สะสมสิ่งรัก สะสม อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆอยู่หรือไม่ ปัจจุบันเราอยู่ในสถานการณ์ที่ เราต้องพยายามสะสมทรัพย์สมบัติเหล่านี้นะครับ เพื่อประโยชน์ของเรา การใช้ชีวิตจะได้ง่ายขึ้น พี่น้องที่รักครับ วันหนึ่ง พระวจนะของพระเจ้ากล่าวไว้เช่นนี้ว่า โลกของเรา จะถึงจุดจบครับ เดือนสองเดือนที่ผ่านมา ข้าพเจ้ารู้สึกว่า ได้เรียนรู้บางอย่างนะครับ จากสถานการณ์โควิดที่มันเกิดขึ้นนะ ข้าพเจ้าคิดย้อนทบทวน แล้วก็ใช้เวลาในการที่ใคร่ครวญว่าเฮ้ย เราได้รับบทเรียนอะไรจากเรื่องนี้นะครับ สิ่งสำคัญที่สุด ที่สอนข้าพเจ้าก็คือ ตามคำของท่านกษัตริย์โซโลมอนเลยคืออนิจจังครับ มันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่ แล้วมันก็ดับไป ภาษาพุทธ พระพุทธศาสนาใช้คำนี้ครับ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นะครับ อนิจจัง วัตสังขารัง เราเคยฟังพระพูดเรื่องนี้ สังขารไม่เที่ยง สารพัดไม่เที่ยงนะครับ พอเราคิดถึงเรื่องนี้ในโลกนี้ก็มีตัวอย่างมากมายทำให้เราเรียนรู้ว่า ทรัพย์สมบัติที่เรารู้สึกว่ามันมั่นคง วันหนึ่งมันจะไม่มีค่าอีกต่อไป พี่น้องที่รักครับ ประเทศซิมบับเว ซิมบับเวหรือซิมบับเวเราอาจจะเคยได้ยิน นะครับเป็นประเทศจริงๆแล้วเป็นประเทศที่เจริญนะครับแล้วก็ มีเศรษฐกิจที่ดีพอสมควรนะครับ แต่แล้ววันหนึ่งนะครับ ประเทศที่มันเจริญประเทศที่กำลังไปได้สวยนะครับ กลับกลายเป็นว่า ต้องผลิตแบงค์ ที่มีมูลค่า เป็นหมื่นล้านเป็นแสนล้านในใบเดียวครับ มีเงินหนึ่งร้อยล้านคุณมีสิทธิ์หรือว่ามีค่าเพียงพอที่จะซื้อลูกอมได้เพียงเม็ดเดียว หนึ่งหมื่นล้านหนึ่งแสนล้าน เกิดอะไรขึ้นกับประเทศซิมบับเวครับ ซิมบับเวเป็นประเทศที่ ชนพื้นเมืองก็จะเป็นคนผิวดำแล้วก็มีคน ผิวขาวไปอยู่ด้วยนะครับ คนผิวขาวก็มีวิวัฒนาการทางการเกษตร มีความรู้ใช่ไหมครับก็ได้ไป ทำฟาร์มทำอะไรต่างๆแล้วก็คนผิวดำก็เป็นลูกจ้าง เมื่อเป็นเช่นนั้นนะครับ จริงๆช่วงแรกประเทศก็โอเคอยู่นะครับแต่พอถึงวันหนึ่งนะครับ คนผิวดำได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีแล้วบอกว่าเราจะไม่เป็นทาสเราจะไม่เป็นลูกน้องของคนผิวขาวอีกต่อไปก็เป็นเหตุให้พวกเขาต้อง ปฏิวัติแล้วก็ยึดดินแดนยึด ธุรกิจของคนผิวขาวมาก็ประเทศก็ล่มจนถึงทุกวันนี้ นั่นคือภาพที่เราเห็นชัดเจนครับ พระวจนะของพระเจ้าได้พูดบางอย่างกับพวกเรา นะครับ พี่น้องผมขออนุญาตถามพี่น้องนิดนึงว่า ถ้าวันหนึ่ง เราไม่สามารถซื้อสิ่งของค้าขาย หรือสัญจรได้เลย เราจะมีชีวิตอย่างไร แต่ครับข่าวดีคือมันมีเงื่อนไขนิดหน่อยครับ เงื่อนไขของการที่คุณจะสามารถซื้อของ เงื่อนไขที่เราจะสามารถเดินทางเงื่อนไขที่เราจะสามารถขับรถเงื่อนไขที่เราจะใช้โทรศัพท์ คือทุกท่าน จะต้อง มี เขาเรียกอะไรครับ สิ่งที่สามารถบ่งบอก ตัวท่านได้ ในภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนะครับเรื่องหกหกหก ได้ยกตัวอย่างเป็นกำไลข้อมือครับ คล้ายๆกับเครื่องมือที่ติดตามนักโทษนะครับ โลกวันหนึ่งมันจะเป็นแบบนั้นนะครับ สุดท้ายใครที่ได้รับความสวมนะครับ เขาจะมีสิทธิ์ในการซื้อของเขาจะมีสิทธิ์ในการใช้ชีวิตประจำวัน คนที่ไม่ได้รับกำไลข้อมือนี้นะครับพวกเขาจะไม่มีสิทธิ์ ในการที่จะใช้ชีวิตหรือว่าไปซื้อข้าวซื้อของต่างๆได้เลยพี่น้องที่รักครับ พระวจนะของพระเจ้าพูดเรื่องนี้อย่างชัดเจนมีหลายหลายคนพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับสัญลักษณ์ที่เราพูดถึงตรงนี้นะครับ พี่น้องครับหากวันถึงวันนั้นนะครับเงื่อนไขของ เอ่อสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือพี่น้องจะต้องรับ สิ่งที่เรียกว่าชิป จะต้องถูกฝังลงไป เป็นคำบ่งบอกตัวท่านเอง จะไปไหนมาไหนทุกอย่าง มันจะแสดงตัวออกมา พี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ พูดถึงเรื่องหก หก หก เราเคยฟังมาโดยตลอดนะครับ สัญลักษณ์หรือเลขที่เราเรียกว่าหก หก หกหรือหกร้อย หกสิบหก นะครับ เป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่าเราทุกคน จะใช้ชีวิตอย่างไรด้วย พระธรรมวิวรณ์บทที่สิบสามนะครับ ได้พูดถึงเรื่องราวเหตุการณ์ หลังจาก ผู้หญิงหลังจากมีอำนาจหรือเกี่ยวกับผู้พญานาคที่อาจารย์ชนุรักษ์ได้อธิบายไปเมื่อวาน พอมาถึงวันนี้นะครับก็มีสัตว์ อีกสองตัวที่ผุดขึ้นมาอีก ตัวที่หนึ่งนะครับเป็นสัตว์ ที่มีรูปร่างลักษณะแปลกมากนะครับ สัตว์ร้ายตัวหนึ่งมาจากทะเลครับ มีหัวเจ็ดหัว ลองคิดภาพตามนะครับ มีเขาอยู่สิบเขา ที่เขาทั้งสิบมีมงกุฎอีกสิบอันโอ้โหหนึ่งตัว มีหัวเจ็ดหัวมีเขาอยู่สิบเขาที่เขามีมงกุฎอยู่สิบอัน นะครับและมีคำหมิ่นประมาทพระเจ้าจารึกไว้ที่หัวของเขานะครับ สัตว์ร้ายที่ข้าพเจ้าได้เห็นนั้นตัวเหมือนเสือลองจินตนาการภาพตามนะครับตัวเหมือนเสือนะครับ มีอะไรอีก และตีนเหมือนตีนหมี ปากเหมือนปากสิง และพญานาคได้ให้ฤทธิ์อำนาจอันยิ่งใหญ่และที่นั่งของมันแก่สัตว์ร้ายนั้น หัวของมันดูเหมือนถูกฟันปางตายแต่แผลถูกฟันนั้นรักษาหายแล้วคนทั้งโลกติดตามสัตว์ร้ายนั้นด้วยความอัศจรรย์ใจไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ครับ เมื่อถึงวันหนึ่งนะครับเรื่องเหล่านี้จะเกิดขึ้นอาจจะเป็นสัญลักษณ์แบบนั้นจริงๆหรือไม่เราไม่รู้นะครับแต่รู้แต่ว่าเมื่อถึงวาระสุดท้าย ภาษาอนาคตศาสตร์เราเรียกว่าสัปตะสุดท้ายสัปตะแปลว่าเจ็ดนะ สัปตะสุดท้ายคือเจ็ดปีสุดท้ายก่อนที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จมานะครับวาระในพระธรรมวิวรณ์บทที่สิบสามพูดได้สวยงามเห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับมันเป็นซิมโบลเป็นสัญลักษณ์นะ มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้า ถึงวันนั้นนะครับพระคัมภีร์บันทึกไว้ว่าสัตว์ตัวนี้ที่มีสัญลักษณ์แบบนี้จะมีอำนาจขึ้นและพระวจนะบอกได้น่าตื่นตระหนกทีเดียวว่าคนทั่วโลกจะติดตามเขา จะไปกราบไหว้จะไปขอความช่วยเหลือจะไปวิงวอนและยอมให้เขาเป็นผู้นำ นะครับสัตว์ร้ายมีปากที่พูดจาจับจ้วงหมิ่นประมาทพระเจ้าและทรงยอมไฮไลท์มันอยู่ตรงที่ว่าพระเจ้าก็ทรงยอมให้มันมีฤทธิ์อยู่สี่สิบสองเดือนก็คือสามปีครึ่ง ในเจ็ดสัปดาห์นะครับพี่น้องที่รักครับ สามปีครึ่งสัปดาห์แรก ก็จะมีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นและสัปดาห์สุดท้ายอีกสามปีหลังมันเป็นเรื่องราวที่เราสามารถศึกษาได้มีการ rapture มีการ second coming ซึ่งเป็นเกี่ยวกับตีความหมายเกี่ยวกับอนาคตศาสตร์ มีกล่าวหมิ่นประมาทนะครับข้อที่แปดบอกว่า และคนที่อยู่ในแผ่นดินก็บูชาสัตว์ร้ายนั้นนี่คือตัวที่หนึ่งนะครับตัวที่หนึ่งตัวออกมาจากน้ำทะเลจำได้จินตนาการภาพดูนะครับแล้วก็ตัวเหมือนเสือดาวหัวมีอยู่เจ็ดหัวมีเขาอยู่สิบเขามีมงกุฎแล้วก็ทุกหัวตรงนั้นมีคำหมิ่นประมาทพระเจ้า คุณครูครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่ามันหมายถึงอะไรด้วยนะครับ และข้าพเจ้าก็ได้เห็นสัตว์อีกตัวหนึ่งนะครับ และข้าพเจ้าก็ได้เห็นสัตว์อีกตัวหนึ่ง ขึ้นมาจากแผ่นดิน เมื่อกี้น้ำตอนนี้แผ่นดินนะครับ มี สองเขาเหมือนลูกแกะและพูดเหมือนพญานาคจริงๆคำว่าพญานาคนะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า dragon dragon แปลว่ามังกรนะครับการแปลภาษาของเราอาจจะทำให้มันดู เปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะแต่จริงๆความหมายก็คือว่า dragon dragon ซึ่งแปลว่ามังกรนะครับ มันใช้อำนาจของสัตว์ร้ายตัวเดิมอย่างครบถ้วนและต่อหน้ามันทำให้คนทั้งโลกดู ทำให้คนทั้งโลกบูชาสัตว์ร้ายตัวเดิมนั้นที่มีแผลปางตายสัตว์ร้ายตัวนี้แสดงหมายสำคัญใหญ่จนกระทำให้ไฟตกมาจากฟ้าสู่แผ่นดินโลกประจักษ์แก่ตามนุษย์ทั้งหลายมันล่อลวงคนทั้งหลายที่อยู่ในโลกด้วยหมายสำคัญนั้นซึ่งยอมให้มันกระทำต่อสัตว์ร้ายตัวเดิมนั้นและมันสั่งให้คนทั้งหลายที่แผ่นดินโลกสร้างรูปจำลองแก่สัตว์ร้ายทรงยอม ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับตัวที่สองนะครับก็เหมือนลูกแกะ พระคัมภีร์บันทึกไว้แบบนี้ว่าข้าพเจ้าเห็นสัตว์ร้ายตัวที่สองเดิมมีเขาสองเขาเหมือนลูกแกะ นะครับแล้วก็แล้วพูดเหมือนตัวเดิมเลยอวดอ้างแต่ตัวนี้อัศจรรย์มากกว่านั้นคือสามารถทำให้ลูกไฟตกมาจากสวรรค์ได้ทำให้ทำให้ลูกไฟตกมาจากท้องฟ้าได้มันกลายเป็นสถานการณ์ที่มันว้าว ว้าวครับเพราะว่าทุกคนก็พยายามติดตามทุกคนพยายามเห็นโอ้โหทุกคนก็ติดตามมากกว่าเดิมด้วยซ้ำไป ไฮไลท์มันอยู่ตรงที่ว่าและพระเจ้าก็ทรงอนุญาตนะ พี่น้องที่รักครับ ข้อที่สิบสี่ มันล่อลวงข้อที่สิบห้าลองฟังนะครับอีกสามข้อสุดท้ายเป็นไฮไลท์ที่อยากจะกระซิบเตือนพวกเราในวันนี้ และมันยังได้บังคับคนทั้งปวง ทั้งผู้ใหญ่ผู้น้อยคนมั่งมีคนจนทายและทาสให้รับเครื่องหมาย ไว้ที่มือขวา หรือที่หน้าผาก เพื่อไม่ให้ผู้ใดทำการซื้อขายได้นอกจากผู้ที่มีเครื่องหมายนั้นซึ่งเป็น ชื่อของสัตว์ร้ายนั้นสัตว์ร้ายสองตัวที่เราพูดถึงเมื่อกี้นะครับ หรือเลขชื่อของมันนะครับในเรื่องนี้จงใช้สติปัญญาให้ดีนะครับอาจารย์ท่านยอห์นได้เตือนสติพวกเราพระวจนะของพระเจ้ามาถึงเราในวันนี้กระซิบเตือนจงใช้สติปัญญาให้ดีถ้าผู้ใดมีความเข้าใจก็ให้ตริตรองเลขของสัตว์ร้ายนั้นเพราะว่าเลขของบุคคลผู้หนึ่ง เลขของมันก็คือหก หก หกหรือหกร้อยหกสิบหก Its number is ซิกซิกซิกเราเรียกว่าหกหกหกมาโดยตลอดนะครับ พี่น้องที่รักครับมันจะบังคับให้เราทุกคนรับสัญลักษณ์นะครับ บังคับให้เราฝังบางอย่างที่แขน บางอย่างที่หัว ถ้าพี่น้อง ไม่รับ ผมไม่รับมันจะเกิดอะไรขึ้นครับเราไม่สามารถ ซื้อของจับจ่ายใช้ชีวิตอย่างปกติได้ และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่มันจะมา แล้วเราต้องเรียนรู้อะไรในวันนี้ พี่น้องที่รักครับเราในฐานะที่เป็นผู้เชื่อ อย่ากระซิบเตือนพวกเราจริงๆว่าสถานการณ์โลกที่มันเป็นไปอย่าตื่นตระหนก เรารู้ครับ ว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนั้นมันเป็นมาจากพระเจ้าและมันต้องเกิดขึ้น แต่สิ่งสำคัญที่สุดท้ายที่สุดนะครับในพระธรรมวิวรณ์บทที่สิบสามตรงนี้พูดได้สวยงามว่า เมื่อถึงวาระนั้นนะครับเราทุกคน จะต้องตัดสินใจ ที่สำคัญบางอย่าง พี่น้องจะรับหรือไม่ พี่น้องรู้แล้วนะครับ หลังจากนี้บทต่อๆไปจะอธิบายให้ฟังว่าคนที่รับจะเป็นยังไงคนที่ไม่รับจะเป็นอย่างไร เราอธิษฐานด้วยกัน สาธุการพระบิดาที่รักขอบคุณสำหรับ พระวจนะของพระเจ้าแล้วก็คำทำนายบท เรื่องราวต่างๆที่พระองค์ทรงได้บันทึกไปให้เราได้มีโอกาสได้ศึกษาและเข้าใจว่าโลกของเรามันจะไปถึงจุดจบอย่างไร พระเจ้าค่ะวันนี้เปรียบเสมือน สถานการณ์ที่โลกมันกำลังถึงจุดสิ้นสุด พระองค์ทรงเปิดตาเป่าแตรแล้วก็เทขันพระพิโรธของพระองค์ลงมาหนึ่งในสามส่วนของโลกมันจะพินาศไปเราทุกคนจะต้องตื่นตระหนกตื่นตัว แล้วก็เรียนรู้ที่จะป้องกันสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นขอพระเจ้าทรงสถิตกับพี่น้องวันหนึ่งเราจะเรียนรู้ที่จะวาง วางเฉยจะเรียนรู้ที่จะปล่อยวางพระเจ้าค่ะเพราะเรารู้ว่าโลกของเราวันหนึ่งมันจะสิ้นสุดลงแต่วันนี้ขอพระองค์ทรงเป็นกำลังกับคุณครูพี่น้องแล้วก็สมาชิกพี่น้องของข้าพระองค์ทุกๆคนเป็นพิเศษในการใช้ชีวิตยืนหยัดในความเชื่ออย่างถูกต้องต่อไปกราบทูลอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนขอพระเจ้าทรงเป็นกำลังสวัสดีครับ